ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
สายต่อไปพี่นพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะด้านนอกให้สัญญาณแล้วฮะ วันนี้อย่างที่บอกครับสะพานไม้ผีตายโหงนั่นเอง เราไปรับสายพี่นพกันฮะสวัสดีครับพี่นพ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้ที่บ้านในจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะ
ครับผม
มาสตาร์ทกันเลยครับ
ครับผมก็เรื่องเนี้ยก็เป็นของเรื่องของนครที่ว่าทำงานอยู่กับผมนั่นแหละ
อืม
ที่อยู่ที่โรงไม้ที่ตาคี เนี่ยวันนั้นก็ไปทำงานกันที่ไอ้ฮวงซุยอ่ะที่ว่าของเฒ่าแก่เขาให้ไป ทำความสะอาดตัดกิ่งไม้อะไรกันอย่างเงี้ยเวลาเราก็มานั่งพักกันนะเนาะ
อืม
ก็ไปกันหลายคนนครเขาก็ แบบอยู่ในบรรยากาศของฮวงซุยอะเนาะ
อืม
แกก็มักที่จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้พวกผมฟังบางทีแกก็ชอบมาหยอกเล่นด้วย แบบเหมือนยังทำให้ตกใจอะไรอย่างเงี้ยผีมามั่งนู่นนี่นั่นอะไรของแกตลอดอ่ะ
อืม
แต่แกเนี่ยจะเป็นคนขาเป๋ๆเพราะว่าเข่าแกเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุแหละ
อืม
แกก็เดินเป๋ๆกระเพกกระเพกเงี้ยแล้ววันนั้นก็เหนื่อยกันแล้วเนาะก็มานั่งอยู่ที่ต้นไม้กัน กิน นู่นกินนี่กันเสร็จปุ๊บก็
ครับ
มานั่งคุยกันถึงเรื่องพวกนี้แกก็เล่าให้ผมฟังอะไร
อืม
ก็มันไม่ได้แค่ผมคนเดียวมันก็หลายๆคนนั่นแหละ ก็นั่งแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สนใจ โอ้โหหูผึ่งเลยแล้วพูดถึงเรื่องผีเนี่ย
ครับ
ก็ฟังเขามาก็ ในช่วงที่แกเนี่ยย้อนกลับไปที่ช่วงที่แกเนี่ยก็ขาแกดีๆเนาะแกก็รับจ้างทั่วไปนั่นแหละ
อืม ครับ
ก็ไปรับจ้างตัดฟืนมั่งไปรับจ้างเขาเรียกยังไงอะไปซ่อมบ้านไปทำบ้านอะไรของแกนะ
โอ้รับจ้างทั่วไปอ่ะเต็มที่เลย
เป็น รับจ้างทั่วไปเต็มที่เลยได้ยงได้ย่าไปหมด อะไรของแกเนี่ย
อืม
วันนั้นน่ะ ก็มันมี จะเรียกว่าเป็นมัคทายกดีกว่า
ครับ
ของวัดนะเขาอ่ะให้จ้างแล้วก็จะมีเพื่อนของแกอีก2 คนที่ว่าไปร่วมรับจ้างกับแกด้วยนะก็คือ ให้ไปทำไปได้หญ้าทั้งหมดเลยไปได้หญ้าอยู่กับ มันเป็นเหมือน ถ้าเป็นยุ้งข้าวอ่ะเหมือนยุ้งข้าวอ่ะนะแต่ว่า
อ๋อ
ไอ ข้างฝาเนี่ยมัน มันถูกทำแบบว่าติดอยู่กับพื้นเลยนะมันไม่ได้เป็นยกพื้นขึ้นนะ
อืมครับ
แล้วทีเนี้ย นครเนี่ยแกเข้าไปเนี่ยเข้าไปดูในบ้านเนี่ยคือไอ้ยุ้งข้าวอันเนี้ยเนี่ยที่แกเรียกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกหน่อย มันจะเป็นทรงสูงเลยทรงสูงแล้ว ที่พื้นเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นขัดมันแต่เป็นพื้นดินนะ
ครับ
เป็นพื้นขัดมัน แล้วที่สำคัญที่แปลกๆเลยก็คือว่ามัน เขาเอาไอ้เป็นผ้าเนี่ยเป็นผ้าเหมือนผ้าขาวเลยนะ เอามาขึง เหมือนเรากั้นห้องอ่ะ
อืมๆๆเข้าใจ
กั้นห้องแล้วก็แบบตีแบบว่าตึงเปี้ยเลย
เหมือนผนังเลยอะ
เหมือนผนังเลยแล้วเขาบอกว่าให้ช่วยทำบริเวณ รอบให้เกลี้ยงไง หญ้าเอ่ยอะไรเอ่ยกิ่งไม้เนี่ยแล้วก็ทำความสะอาดภายในซึ่งไอ้ภายในเนี่ยมันเหมือนว่ามันถูกทำแล้ว คอนบอกว่ามันเหมือนถูกทำแล้วแล้วมันค่อนข้างที่จะ เหมือนว่าจะรอทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับ
ทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ข้างในเนี่ยมันจะมีแบบเป็นโต๊ะ เหมือนเนี่ยก็เป็นโต๊ะหมุนได้เวลาเรานั่งแล้วก็มันก็จะหมุนได้เลยอ่ะเหมือนอย่างที่เขาให้แบบ
อืม
ตัดผมสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อครับ
อย่างนั้นอ่ะเรานั่งปุ๊บแล้วมันจะหมุนได้รอบแล้วก็มันก็จะมีแบบกระจกติดอยู่ข้างฝาด้วยนะ กระจกอ่ะ เหมือนอย่างกระโต๊ะเครื่องแป้งแต่ว่ามันไม่ได้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่มันติดเลย ก็ ละครเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็มาแล้วก็มาเช็ดกระจกมาทำความสะอาดแต่ว่าเขาบอกว่า มคทายกเขาบอกว่าห้ามยุ่งกับฝั่งนู้นโดยเด็ดขาด
อืม
อย่าข้ามไปเพราะมันข้ามไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเอาผ้าพวกนี้เนี่ยเอามายึดติดแบบสนิทเลยนะไม่ข้ามไปฝั่งนู้นเลย แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่ในบ้านในยุ้งข้าวหลังนั้นนะ
ครับ
คราวนี้พอเขาทำในบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาก็เลยออกไปข้างนอกซึ่งข้างนอกเนี่ยมันจะเป็น แบบบ่อน้ำที่ว่า เขาตักขึ้นมานะ แบบเอาใช้เชือกโยนลงไปแล้วก็กระแป๋งตักขึ้นมาอย่างนั้นแต่ว่าบ่อน้ำเนี่ยมันจะมีพวกยุงพวกหญ้าอะไรปกคลุมเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วมันจะมีต้น ไอ้สะเดาข้างๆกับบ่อน้ำเลยแล้วถัดไปเนี่ยมันจะเป็นสะพานไม้
อืม
สะพานไม้ที่แบบว่า รถอีแต๊กอะ รถอีแต๊กมันสามารถข้ามได้
อะฮะ
คราวนี้มันก็เป็นพวกกิ่งมงกิ่งไม้กิ่งมะโคมะขามเทศอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นเนาะข้างๆแล้วมันก็พาด อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเขาก็ให้โละทั้งหมดเลย อย่างเงี้ยและไอ้ตรง สะพานไม้เนี่ยมันจะเป็นซุ้มเหมือนว่าเป็นซุ้มสี่เหลี่ยมๆเป็นซุ้มไม้นะสี่เหลี่ยมมีอยู่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ฟัง
อย่างเงี้ย ที่เขาอธิบายฟังก็เขาก็ทำกันเสร็จแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำเสร็จได้ในวันเดียว
อืม
มันก็จะเหลือตัดพวกต้นมนต้นไม้อะไรต่างๆแต่พวกไดยงไดหญ้าอะไรเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มันก็ค้างคืนคืนหนึ่ง สัปเหร่อเนี่ยเขาไม่ใช่สัปเหร่อไอ้มัคคทายกเนี่ยเขาก็เอาพวก ข้าวพวกอะไรมาส่งตอนเย็นๆไง
อืม
มาส่งให้กินเพื่อที่จะให้ทั้งสามคนเนี่ยเขาเนี่ยได้นอนที่นี่เพื่อตอนเช้าเนี่ยจะได้ทำต่อเพราะว่าเขาบอกว่าเขาให้เวลาแค่3 วัน
ครับ
อย่าให้เกินเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะเขาจะต้องมีงานแต่เขาไม่ได้บอกว่ามีงานอะไร
ครับ
อันเนี้ยพอช่วงตอนเย็นปุ๊บก็ทางมัคทายกเขาก็เอาพวก อาหารมาให้แล้วก็มีเหล้าเหมือนปกติเนาะ เรายาปลาปิ้งเอามาให้ปุ๊บเขาก็นั่งกินกันแล้วก็จะมีไฟแรงเทียนแบบไอ้เทียนระเบิดน้ำอ่ะแท่งใหญ่ๆอ่ะ
เออๆไฟแรงเทียนนึกออกนึกออก
นั่นแหละเขาก็มีอยู่อันนึงเขาก็มาตั้งอยู่แบบไฟมันก็มีอยู่แค่นั้นไง ก็นั่งกินเหล้ากันกินกันไปแล้วจะแบบโอ้โหบรรยากาศเนาะมันก็เป็นป่าทั้งนั้นเลย
อืม
ป่าทั้งนั้นมองไปก็มีแต่ป่าเสียงจิ้งหรีดเลไลก็ดังไปเถอะทีเนี้ยไอ้ความสงสัยอ่ะของนครเนี่ย แกสงสัยว่าเฮ้ยไอ้ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งของบ้านเนี่ย ของไอ้
หลังผ้าเออ
หลังเนี้ยเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยมันคืออะไรทำไม
อืม
มันเหมือนว่าทำอยู่แค่ครึ่งเดียวอ่ะ ทั้งที่ว่ารอบบ้านเนี่ยเขาให้ทำหมดเลยแต่ว่าในบ้านเนี่ยเขาให้ทำอยู่แค่ครึ่งเดียว เพื่อนเขาอีกสองคนก็บอกไม่ต้องมาสนใจเราทำเขาให้ทำแค่ไหนก็แค่นั้น โอเคก็ กินกันไปปุ๊บก็ ต่างคนก็ต่างแบบ กางมุ้งแล้วเนาะกางมุ้งสี่สายเลยก็นอนกันอยู่ในนั้นเพราะว่าเขาเอาเสื่อมาเอาหมอนเอาอะไรมาแล้วก็นอนกันอยู่ในมุ้ง ทีเนี้ยไอตอนช่วงที่ว่า นครเขาบอกว่าช่วงที่นอนไปเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าดึกขนาดไหนแล้วอะ มันมีเสียง เหมือนอย่างก็ ไอ้โต๊ะที่ผมบอกอะ ไอ้เก้าอี้ที่มันหมุนได้อะ
อือฮึ
มันดังออดแอดมันจะมีแบบถ้าใครมานั่งใช่ไหม
จะมีเสียง
มันจะหมุนแล้วมันก็จะดังออดแอดออดแอดเงี้ย แล้วทีเนี้ย
อืม
นครอ่ะเขาก็พงกหัวขึ้นมามอง เขาเห็นว่าเป็น ผู้หญิง
หือ
ที่ตัวอ้วน
โอ้
ๆนั่งอยู่ คราวนี้เขาก็เลยเอาหน้าเนี่ยมาเทียบกับ มุ้งดูไง เขายังมองไม่เห็นป่ะเพราะมันผ่านมุ้งมันก็ขุ่นๆใช่ไหมสีขาวขุ่นๆเขาก็เลยเลิกมุ้งอ่ะเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยใครวะหรือว่า ใครเข้ามาตอนไหนเราไม่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็เลยเลิกมุ้งมาดูพอเลิกมุ้งมาดูปุ๊บแกเห็นเป็นผู้หญิง นั่งอยู่ที่โต๊ะ แล้วหน้าของผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็มองมาที่นคร
เอาละ
แล้วก็ยิ้ม ยิ้มค่อยๆยิ้มค่อยๆยิ้มยิ้มจนปากเนี่ยฉีกไปถึงหูเลย
ว้าย ยิ้มถึงหูเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยิ้มโหดเกินอืม
แล้ วนครบอกว่าก่อนที่แกเนี่ยจะสลบไปเนี่ย แกเห็นน่ะ หน้าหัวเนี่ยของผู้หญิงคนนั้นน่ะจ้องมองมาที่นคร แต่ตัวเนี่ย หมุนไปตามแรงของ โต๊ะ
เก้าอี้เออโต๊ะ
ของเก้าอี้อ่ะ
ครับ
ลองคิดเอานะ
เนี่ยเออ
หัวอยู่เฉยๆ แต่ตัวหมุนไปตามเก้าอี้อ่ะ
หมุนอย่างงี้อืม
หมุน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 อยู่อย่างนั้นน่ะจนนครเนี่ยเขา ช็อกไง
ครับ
ช็อกแล้วคาอยู่ตรงนั้นเลยพอคาอยู่ตรงนั้นปุ๊บคือหัวแกเนี่ยโผล่ออกไปนอกมุ้ง
อืม ถูก
แต่ตูดเนี่ยกับตัวเนี่ยอยู่ในมุ้ง โค้งๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
ไอตอนคือแกไม่ได้โวยวายอะไรนะคือแกดับไปเลย
ครับ
เพื่อนของแกเนี่ยปวดฉี่ลุกขึ้นมา
ป๊อก
เอ้า ทำไมมึงนอนอย่างนั้นน่ะเห็นแบบนอนโค้งๆใช่ไหม
อืม
แล้วก็ ไปดึงตัวเข้ามาไงจนนครเนี่ยเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเฮ้ยผีหลอกเฮ้ยผี คือหน้าเนี่ยคือเต็มไปด้วยยุงเลยนะ
ครับ
ยุงเนี่ยกินหน้าเต็มไปหมดเลย ก็สะดุ้งตื่นกันขึ้นมาทั้งสามคนก็ มาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นมึงเห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนครเขาก็เล่าให้ฟังเขาก็ชี้ไปที่เก้าอี้บอกว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ยิ้มให้กูเนี่ย ตัวหมุนไปหัวอะไรของเขาเนี่ยอธิบายไป
อืม
ตอนนี้ก็บอกเฮ้ยมึงตาฝาดมึงเมาอีก ไปล้างนงล้างหน้าไปยุงกัดเต็มหน้าแล้วเนี่ย
อืม
คราวนี้เพื่อนเขาอะก็ลุกขึ้น ไปเพื่อไปจะไปฉี่ตรงไอ้
ครับ
บ่อน้ำ
อืม
พอเขาเดินเดินเดินไปโซซาโซเซไปตรงบ่อน้ำเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะประมาณสัก10 เมตรได้มั้งเห็นคอนว่า
ครับ
ก็ไปยืนฉี่ตรงข้างบ่อน้ำ
อืม
คนกินเหล้าเนาะกินเหล้ากินน้ำเนี่ยเขาก็ต้องยืนฉี่นานแหละปวดฉี่อ่ะ
ฉี่บ่อยด้วยเออ
ได้แล้วก็ได้บรรยากาศดีเนาะโหป่าเต็มไปหมดเลย ได้ยินเสียงอ่ะ เหมือนอะไรไม่รู้มันตกลงไป ในบ่อน้ำอ่ะ
อืม
ต้อม แล้วก็เงียบหายไป
ครับ
แล้วก็เขาก็มองไงมองที่บ่อน้ำไง แล้วมันก็ตกลงไปอีกตั้ม
อืม
เขาก็เฮ้ยอะไรวะ เขาก็พอเขาเสร็จแล้วเขาก็เดินกำลังจะเดินไปที่บ่อน้ำนะ เพื่อจะดูว่าเฮ้ยมันอะไร
อืม
เขาได้ยินเสียงบอกว่า เขาเห็นแล้วนะลูก
หือ
เสียงเป็นผู้หญิงเขาเห็นแล้วนะลูก
เสียงคุยกันอ๋อ
ช่วงที่ว่า เพื่อนของนครเนี่ยกำลังแบบจ้องมองว่าเฮ้ยอะไรแล้วเสียงเนี่ยคือใคร เขาเห็นเป็นเหมือน มือของเด็กเนี่ยค่อยตะเกียกตะกายขึ้นมาจากบ่อน้ำอ่ะ ที่ขาวซีดอ่ะอยู่ในความมืดอ่ะค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นมา แล้วก็มาอยู่ตรงผ้าตรงไอ้ปากบ่อ
อืม
แล้วก็หัวเราะแบบเสียงเด็กไอ้ อย่างเงี้ย แล้วช่วงจังหวะนั้นนะเขาก็แงะขึ้นไปบนกิ่งของสะเดา เป็นผู้หญิง นั่งอยู่ที่กิ่งสะเดา
อืม ผู้หญิง
แล้วไอ้เด็กคนนั้นอ่ะมันก็ไต่ขึ้นมาจาก ปากบ่อแล้วมันก็โดดลงไปอีก
เอ้า
โดดลงไปเสียงตั้มน้ำกระจาย จนเพื่อนของเขาเนี่ยก็ โอ้โหรู้แล้วว่าผีแหกปากเลยวิ่งวิ่งกลับเข้าไปในบ้านไปมุดมุ้งเลยทีนี้
อืม อืม
บอกว่าผีเฮ้ยผีหลอก ก็ นครก็โดนหลอกเพื่อนเขาก็โดนหลอก แต่อีกคนนึงนี่บอกว่ามึงเมาพวกมึงเมา
อืม
บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะเพราะพรุ่งนี้ยังต้องทำงานอยู่
อืม
ไปไปไปนอนนอนนอน โอ้พวกมึงเนี่ย ก็ หลับกันไป
ครับ
พอหลับกันไปปุ๊บตอนเช้า นครตื่นขึ้นมา
อืม
งงเงียงงเงียเลย เอ้า ไอ้ ที่โดนหลอกมาเมื่อคืนนี้ ด้วยกันนอนสั่น
อะ
ไข้แดก
<chuckles> เออเออเออ
ไข้แดกนอนสั่นเอ้าอีกคนนึงไปไหนอ๋อสงสัยมันตื่นขึ้นมาแล้วมันคงจะไป ทำ ธุระอะไรของตอนเช้าแล้วมั้ง นครก็แบบกลัวเนาะกลัวมองไอ้โต๊ะตรงนั้นอ่ะเขาก็รีบออกไปเพราะว่ามันยังโพเพอยู่อะตอนเช้าๆอ่ะ
ครับ
ก็ออกไปพวกก็ไปยื่นเส้นยื่นสายแล้วก็มองซ้ายมองขวาเอ๊ะไอ้ตรงสะพานตรงนั้นอ่ะ มันอะไรวะ
เออเออสะพานไม้อะ
มันอะไร
ต้องมีอะไร
เขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆไปดูว่ามันอะไร มันเหมือนว่ามันเป็นดักแด้ห้อยอยู่อ่ะ
หือ ตรงไหน
ตรงที่ว่าเป็นสะพานน่ะ
ครับครับ
เป็นสะพานไม้ใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบซุ้มอ่ะเป็นคานไม้สี่เหลี่ยมอ่ะ
เออสองอัน
เขาก็เลยเดินเดินเข้าไปดูพอเดินเขายิ่งเข้าไปใกล้เท่าไหร่เขายิ่งเห็นชัดขึ้นไอ้เพื่อนคนที่มันไม่เห็นผีมันผูกคอตาย
เฮ้ย ผูกคอตาย
มันผูกคอตายกลางสะพานเลย โอ้โห
โอ
นคร้หงายท้องเลยคานเหมือนหมาวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาปุ๊บแล้วก็ วิ่งมาเรียกไอ้ที่นอนสั่นอยู่เนี่ย บอกว่าเฮ้ยเฮ้ย คือผมจำชื่อไม่ได้นะเฮ้ยไอ้นั่นมันผูกคอตายมันผูกคอตายแล้วเร็วเร็วเร็วไอ้นี่ก็สั่นมันบอกว่า มันไปผูกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันไปผูกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเอ้า มันไปผูกตอนไหนไอ้นี่บอกว่ามันไปผูกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันมีคนมาชวนมันไปผูก
อืม
คือ มันยังไม่ทันเล่าอะไรเลยเนาะยังไม่ทันเล่าปุ๊บก็ ไอ้นครเนี่ยเขาก็เลยแบบ ไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องแล้วอะลุกขึ้นได้ วิ่งเลย วิ่งไปที่วัด วิ่งไปที่วัดแล้วก็ไปตาม ไอ้มัคคทายกอะ
ครับ
ว่ามันเกิดเหตุผูกคอตายไง เขาก็มากัน มัคคทายกด้วยสัปเหร่อด้วยอะไรหลายๆคนก็มากันพอมาถึงที่นี่ก็เห็นอ้าวผูกคอตายซะแล้ว อะไรวะเนี่ย
ครับ
ได้บอกเขาหรือเปล่าว่าที่เนี่ยคือ ที่ไหนยังไง ได้คุยกับเขาไหมว่า อย่าทำอะไรหรือว่าอย่าลบหลู่อะไร
อืม อืม กฎกติกาก่อนที่จะเข้ามาอยู่อะได้พูดกับเขาหรือเปล่า
โอ้ ได้ ได้บอกเขาไหมผลสุดท้าย ทั้งสัปเหร่อทั้งมัคทายกไม่ได้บอกเพราะว่า
อืม
ก็เห็นทุกคนน่ะก็เวลาบอกอะไรก็เข้าใจครับครับครับหมด จนเขาบอกยังไงเนี่ยนครบอกยังไงที่นี่มันคืออะไร
อืม
ทำไมไม่บอกผมว่ามันมีอะไร ที่เนี่ยคือโกดังเก็บศพเก่า
โอ้
เวลาไอ้สะพานไม้เนี่ย เขาอะ จะต้องเข็นศพ ข้ามสะพานไม้
ครับ
เข้ามาเพื่อที่จะมาเก็บที่นี่แล้วไอ้ตรงม่านข้างหลัง ยังมีศพอยู่เลย
อุ๊ย
ยังมีโลงศพอยู่เลย
อืม
ศพก็อยู่ข้างหลัง
อ้าวเราก็ไม่รู้ไง
เขา
เออ
ให้ทำความสะอาดเขาให้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเขาจะเปิดโกดังเนี้ยขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเก็บศพใหม่
ครับ
เพราะว่ามันรก แล้วก็จะให้ เนี่ย3คนเนี่ยนครเนี่ยมาทำความสะอาดแต่ หลวงพ่อเนี่ยเขาบอกว่าให้บอกเขาด้วยว่าอย่าทำอะไรอย่าหรือว่าอย่าลบหลู่อะไร
อืม
อะไรจำพวกแบบเนี้ย
ครับ อืม
แต่ทางสัปเหร่อกับทาง มคทายกเนี่ย
มัคทายกอืม
ใช่เขาไม่ได้พูดเพราะว่า เขาก็อย่างแรกเลยก็กลัวว่าเขากลัวกันด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็อย่างที่สองก็เห็นว่า3คนเนี้ยค่อนข้างที่จะ สนใจเรื่องงาน
อืม
รับปากทำนู่นทำนี่อะไรเหมือนอย่างก็ว่าไม่น่าจะเป็นคนที่จะไป ลบหลู่หรือทำอะไรแบบแผลงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สงสัยผมถามนครว่าเอาแล้วอีกคนหนึ่งที่ไปผูกคอตายไปผูกทำไม
ครับ อืมถูกต้อง ต้องหาเหตุผล
คือ นครก็ไม่รู้แล้วอีกคนหนึ่งที่ไปเห็นตอนกลางคืนล่ะแล้วบอกว่ามีคนมาชวนไปล่ะ
อืม
เขารู้ไหม เขาเห็นอะไรไหม
ครับ
ผลสุดท้ายแล้วอ่ะ คนนั้นเป็นเสียสติเลยนะ
อืม
นครบอก
เอ๋อไปเลย
ไปเลยแบบเสียสติไปเลยพูดไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
แล้ว สรุปแล้วคืออะไรอ่ะถามนครทุกคนที่นั่งฟังนครอยู่คืออะไรนคร
เออ
ก็ คือที่นั่นน่ะก็คือเป็นที่เก็บศพเก่า
โกดังเก็บศพเก่า
โกดังเก็บศพเก่าให้ไปทำความสะอาด เพื่อที่จะเอามาใช้งานใหม่
อืม
แล้วไอ้สะพานไม้ก็คือสะพานที่เขาเข็นศพข้ามมา
ครับ
เขาเรียกว่าสะพานผีตายโหง
อือฮึ
สะพานไม้ผีตายโหง
อืมครับ
คือบทสรุปเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ได้ยินมาแค่เนี้ย
อืมๆ
บทสรุปของเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าสิ่งที่เขาได้คุยกันตอนแรกแล้วเขาสื่อสารเนี่ย พอมาถึงแล้วเนี่ยเขาก็บอกแต่เพียงว่าเฮ้ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยที่เขาขึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ
อย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่งรู้แค่นั้นแล้วก็พอถึงเวลางานก็ทำงานทำการกันก็เข้าใจว่าอารมณ์คนที่เขาใช้แรงงานอะนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก50ปีเสร็จแล้วเนี่ย50ปีก่อนเนี่ยนะครับทำงานกันเสร็จพอทำเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยกลุ่มพวกเนี้ยก็หนีไม่พ้นนะฮะที่จะต้องมานั่งรวมกลุ่มกันอาจจะมาโก๊งเกิ้งอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ ครับ
โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าณพื้นที่แห่งเนี้ยเฮ้ยมันคือโกดังเก็บศพมาก่อนนะคุณอย่าไปทำการลบหลู่อย่าไปทำเสียงเอะอะโวยวายหรือว่าทำอะไรโดยที่ไม่ได้เจตนาอะไรเงี้ยหรือว่าเจตนาก็ดีแต่สิ่งที่พวกเขาทำก็คือเหมือนอย่างที่พี่นพเล่าอ่ะกินเสร็จแล้วก็เดินไปฉี่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้อันนี้คือผิด
ครับ
โอ้แล้วก็ยังงงอยู่ว่า คนนั้นน่ะ
แต่ถ้าไม่ฉี่แล้วจะให้ไปฉี่ตรงไหนอ่ะ
มันก็ต้องเดินไปไกลๆแต่ก็ต้องเข้าใจอย่างเป็นผมเนี่ยผมนั่งอยู่กับพี่นพเนี่ยเราต้องมาขยายความตรงนี้นิดนึงว่า สมมติกินเอ้ยพี่นพเดี๋ยวผมไปฉี่ก่อนถ้าผมพอยังรู้สตินะผมจะเดินไปไกลๆเลยอ่ะเพราะคนที่มีอาการมึนเมาก็จะไม่กลัวหรอก
ครับ ฮะ
แต่ต้องสำคัญว่าต้องเตือนสติคนพวกนี้ว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้ไปนู่นเลยนู่น เขาจะไป
ขอเข้ามาอย่างเงี้ยยกมือไหว้
ใช
ผมขอ่ฉี่หน่อยนะครับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ผิดที่ผิดทาง
ตามที่เราเข้าใจกันนั่นแหละขออนุญาตนะครับ
แต่ไม่เข้าใจว่า ถึงขนาดไปผูกคอตายแล้วไปผูกคอตายทำไมผมก็สงสัยจนถึงทุกวันนี้นะ
โอ้โหแต่ จากที่พี่เล่ามาเนี่ยเด็กผู้หญิงหรือเด็กสักคนที่อยู่ในบ่อน้ำแล้วไต่มาขนาดนั้นน่ะแล้วยังมีผู้หญิงที่อยู่บนต้นไม้อีกผมเชื่อว่าเขาคนนี้อาจจะเจออะไรที่มันหนักกว่านี้หรือเปล่าพี่
มันเป็นบริเวณน่ะบริเวณเก็บศพ โกดังเก็บศพ มันเป็นไปได้ไหมที่ผีมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วอะ
โอ้ยมันเยอะ แล้วพี่คิดดู
ผีร้อยพ่อพันแม่อยู่ที่นั่นน่ะ
ผีไม่มีญาติผีแบบโอ้โหเกิดเขาเรียกว่าอุบัติเหตุผีตายโหงผีอะไรอย่างเงี้ยมันคือที่เก็บศพนึกถึงสถานที่เก็บศพโกดังเก็บศพนะตอนเนี้ยอย่างที่เราเห็นก็คือที่วัดถูกไหมฮะเขาก็จะมีการแบบ
ครับ ครับ
จัดห้องเอาเนี้ยเอาไว้แล้วก็เอาศพอยู่ในโลงไปรวมๆกันบางทีก็จะเป็นเหมือนแบบเปิดฝาแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างที่เราเห็นแต่สมัย50ปีก่อนนั้นนะพี่มันไม่ได้เป็นทันสมัยแบบนี้ไง
ครับ โอ้
ก็ไม่รู้ว่าจะเทินหรือเปล่าหรือจะขุดหลุมฝังไหมหรือว่าจะแปะเอาไว้ตรงนี้ก่อนหรือจะไปวางไว้ตรงนั้นน่ะโอ้แต่มันรวมแล้วคือ
เอาไปเทิร์นกันไว้เลย
นี่คือป่าช้าที่เก็บศพไง
ครับ
ถูกต้อง รับงานมานี่ จำไว้เลยว่าต้องเรียนรู้ด้วยว่าที่ที่เราจะไปทำเนี่ยมันเป็นยังไง
มัน ที่ลุงที่นครเขาบอกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันอีกต่างหมู่บ้านหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ารู้แต่ว่าไอ้บริเวณที่ว่า ไอ้บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ค่อนข้างจะห่างกันกับวัดสักหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วไอ้ข้างหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าเขาทำมานะ
ครับ
มันจะเป็นป่าทั้งหมดเลย
อืม
เขาก็ไม่รู้นะเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ความหมายของนครที่เขาพูดมาเขาบอกก็เข้าใจว่าทางมัคทายกเนี่ย เขาน่าจะแบบ ซื้อหรือว่าจะเอา มาทำเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เพราะว่าทำเลมันได้หมดเลยนะมีสะพานข้ามมามีบ่อน้ำบ้านหลังนี้อย่างเงี้ยมีโอ้โหมีต้นไม้อย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมดอืม
อืม แต่มันก็ต้องวงเล็บไง ป่าช้าเก่านะ <laughs> เข้าใจ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นป่าช้าหรือเปล่าไง
เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บเรื่องตรงนี้เอาไว้อะ อาจจะได้แค่เบื้องต้นป่ะพี่นพแต่พอหลังๆมาเนี่ยถ้าเขาเจอถ้าไม่เจอก็ดีแต่ถ้าเขาเจออะไรแปลกๆผมเชื่อเขาต้องถามแล้วล่ะเฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วพอมันรู้ทีหลังช็อกนะ
ครับ เนี่ยถ้ามันไม่เกิดตั้งแต่คืนแรกนะ
อืม
เขาก็ยังอยู่อีกคืนหนึ่ง
ครับ
เพราะมันตั้ง3 วัน
อืมอืม
ก็แสดงนะผมไอ้อุทยานไปเองนะว่า ไอ้ คนที่ผูกคอตายเนี่ยน่าจะลบหลู่
อืมอืม
น่าจะลบหลู่มากเลยเพราะว่าสองคนเห็นแต่อีกคนนึงไม่เห็นบอกมึงเมามึงเมาอย่างเงี้ยแล้วอาจจะช่วงที่ว่านคร เขา นครเนี่ยเขาหลับไปเนี่ย
ครับ
คนเนี้ยตื่นขึ้นมาทำอะไร
นั่นน่ะสิพี่
ถึงได้ไปผูกคอตาย
หรือว่าเหมือนแบบ <tsk> ถ้าผมคิดไปในเรื่องนะเหมือนจะมี พูดตรงๆอ่ะก็มีผีผู้หญิงอ่ะ จังหวะที่เขาอาจจะลุกขึ้นมาแล้วแบบปวดฉี่อะไรเงี้ยแล้วได้ยินเสียงเรียกหรือเปล่าโอ้ แล้วไปตรงนี้สิไปตรงนี้อย่างที่
อืม
พี่นพบอกว่าเอ้ยไม่ได้ตรงนี้มันไม่ดีไปตรงนู้นนะไปตรงนู้นแล้วเขาก็เดินตามเสียงไปจะด้วยอะไรก็ไม่รู้แล้วเหมือนแบบพยายามจะปีนต้นไม้ไปหาผู้หญิงหรือเปล่า แล้วไอ้เถาวัลย์หรือเชือกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอาจจะแบบไปพันคอเขาพอดีแล้วก็ร่วงโป๊ะออกมาแต่โอกาสมันเป็นได้ยากอะพี่ถ้าเกิดผูกคอตายแสดงว่า
ครับ
คือมัน มันต้องมัดคอแน่นจริงๆนะ
ผมก็ลืมถามเลยเนาะว่า
อา
เขาเอาอะไรผูก
<chuckles> เถาวัลย์แหละถ้าเชือกเหรอ50ปีก่อนนะตรงนั้นน่ะเขาเป็นกลุ่มแบบรับจ้างทั่วไปอะเป็นช่างผมว่าต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการผูกอาจจะต้องพกเชือกไปแหละพี่
เออ
หรืออาจจะไปผูกเชือกเป็นเปลให้ผู้หญิงนั่งเล่นตอนกลางคืนแล้วเขาไปแบบเหมือนไปจีบอะไรกันงี้ไหมอันนี้คิดต่อยอดไปอีกนะ เออ
คือ ที่ว่าเอาเรื่องเนี้ยมาเล่าเนี่ย
อืม
ไอ้เรื่องของผมเองเนี่ยมันไม่มีแล้วไง
ครับไม่เป็นไร
เออมันนึกอะไรได้อะมันนึกอะไรได้ที่ว่าปู่ย่าตายายเขาเล่าให้เราฟังมาเนี่ยมันนึกได้เป็นบางฉากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ โอ้แต่อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่นพที่บอกว่าเกี่ยวกับสะพานไม้ผีตายโหงแล้วเราจะเจอกันใหม่นะครับพี่นพนะ
ครับ ครับ ครับผมหลังปีใหม่
ยินดีครับขอบพระคุณมากสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ